ท่านประธานครับผมพลเอกพัลลภครับก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับแต่ผมก็ค่อนข้างจะผิดหวังในคำตอบของท่านนะฮะ ก็เข้าใจดีนะว่า นักการทูตบางทีพูดไปเนี่ยก็คือให้ได้ยินแต่ว่าเตะไม่ถึง นะผมผมเข้าใจดีนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านผมดูแล้วคือท่านอาจจะยังเข้าใจไม่คลาดเคลื่อน ก็คือว่าอธิปไตยเหนือเกาะกูดเนี่ยผมไม่ใช่ประเด็นคือยังไงเกาะกูดก็เป็นของเราอยู่แล้ว แต่ประเด็นก็คือว่าการที่เขามาลากเส้น แล้วก็มาบ้วนเป้นอยู่แถวๆตรงเกาะกูดนั้นนะแล้วมันก็จุ่มเป็นทะเล ทะเลอาณาเขตของเราไหล่ทวีปของเราเนี่ยเส้นตรงนี้เรารอยอมรับไม่ได้แต่มันปรากฏอยู่ใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ฮะ ผมถึงเสนอไงว่าจริงๆควรจะต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ แล้วจริงๆรัฐบาลสมัยหนึ่งก็เคยจะยกเลิกอยู่แล้วผมถึงถามเป็นคำถามข้อแรกเลย ว่าท่านจะทำยังไงกับเส้นนี้ในความเห็นผมเนี่ยนะก็คือยกเลิกไปแล้วก็มาเจรจาในกรอบของอนุสัญญาไหล่ทวีปธรรมดาไม่ต้องไปมี เอ็ม โอ ยู ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าอนุสัญญาไหล่ทวีปนั้นก็กำหนดไว้ชัดเจนแล้วอันนี้ผมก็จะว่าท่านรัฐมนตรีอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น อธิปไตยเหนือเกาะกูดนั้นไม่ใช่ประเด็นแต่ว่าเส้นตรงนั้นนะฮะมันทำให้พื้นที่เนี่ยมันกว้างใหญ่เกินควรฮะ แล้วท่าน ท่านพูดถึงในประเด็นเรื่องแบ่งปันผลแบ่งปันน้ำมันอะไรต่างแล้วพูดถึงเร่งรัดเร่งรีบอะไรต่างเนี่ยผมคิดว่าเรื่องอันตรายอย่างยิ่งนะฮะ ผมพูดแล้วนะว่าอย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลืออย่าเอาเนื้อไปแลกกับหนัง เรากำลังจะเอาในเรื่องของพลังงานหรือปิโตรเลียมซึ่งมันเป็นวัสดุเผาผลาญไปธรรมดาเนี่ยมาแลกกับดินแดนนะฮะ มาแลกกับดินแดนเพราะฉะนั้นท่านต้องคิดให้ดีนะฮะแล้วท่านช่วย ทำความชัดเจนในเรื่องนี้ในกระทรวงของท่านให้ชัดเจนด้วยขอบคุณนะ